ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะ
ทั่วโลกครับ
ใครยิ้มแล้วขอให้รวยจ้า
สาธุ
โลกขาดแคลนรอยยิ้มแม้ยิ้มได้เนี่ยเราต้อง บอกกันไปทุกวันถามเป็นช่วงๆไปนะ จะได้ไม่ว่างเว้นจากการยิ้ม ว่างเว้นจากการยิ้มอะไรแล้วกันโลก หยอง นี่นะจ๊ะ ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดู ฟังเรื่องแล้วเหลือเกินเลย ลูกมีเหตุการณ์ที่แปลกใจเกี่ยวกับตัวของลูกเอง รวมทั้งเรื่องราวของครอบครัว หลังจากที่ลูกได้ฟังเคสต่างๆแล้ว ลูกเห็นหลายคนชีวิตเปลี่ยนไป ที่สำคัญมากคือความรู้สึกในใจมันเปลี่ยน เปลี่ยนจากไม่เข้าใจมาเป็นเข้าใจ เปลี่ยนจากไม่ดีงามมาเป็นดีงามได้ ลูกจึงเห็นว่า หน้าที่จะส่งเคสตนเองมาเพื่อเป็นความรู้ และเป็นเรื่องราวสอนใจตนเองและสอนใจคนอื่นได้บ้าง เห็นท่าจะจริง เขามีวิมีเหตุผล เป็นแสดงเป็นคนมีเหตุมีผล เริ่มที่พี่สาวคนที่สามของลูกก่อน พี่สาวคนนี้นับถือในลัทธิที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ เป็นเวลามากกว่าสิบปี มีความเคร่งเครียดเอ้ยมีความเคร่งครัดในการประพฤติปฏิบัติมาก จะรับประทานแต่ผักเป็นหลัก ครูไม่ใหญ่ยังชอบเลย เจเขี่ย เขี่ยเนื้อเข้าปากแล้วค่อยเขี่ยผักตามที่หลัง <laughs> ลืมไป ลืมเขี่ยออก <laughs> จะรับประทานแต่ผักเป็นหลักแล้วก็ยังชักชวนคนอื่น มาให้รับประทานผักด้วย นี่ มีอุปนิสัยที่ดีเป็นที่รักของทุกคน ไม่ว่าจะในที่ทำงานในลัทธิเดียวกันและในครอบครัว รักพี่สาวคนนี้กันทุกคนค่ะ เมื่อพี่สาวเสียชีวิตอ่าแล้วกัน จึงทำให้หลายคนเสียใจมาก เพราะเขารู้สึกว่า คนนี้ดีอย่างนี้ทำไมต้องตายด้วย แล้วกัน ล้วนตายหมดจ้ะ <laughs> เรื่องราวการเสียชีวิตของพี่สาวมีดังนี้ค่ะ คือในช่วงเทศกาลตรุษจีนเมื่อประมาณสิบกว่าปีแล้ว พี่สาวทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยแคชเชียร์ ของธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านฉาง ได้นำเงินที่ลูกค้าธนาคารนำมาฝาก ไปส่งให้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอเมือง พี่สาวก็ได้เดินทางไปพร้อมกับรปภ.และก็คนขับรถรวมทั้งหมดสามคนในระหว่างที่เดินทางไปนั้น ก็อยู่ในสายตาของ กลุ่มโจร โจรก็ติดตามมาเลย ขับรถเบียด ให้จอดข้างทาง จากนั้นก็ใช้ เอ็ม สิบหก ยิงคนทั้งสามในรถเสียชีวิตทั้งหมด อืม ไม่ต้องการชีวิตใครเลย มีจุดมุ่งหมายเพื่อชิงทรัพย์ พี่สาวลูกถูกกระสุน <laughs> ยิงที่กระเพาะและกระลำคอ เสียชีวิตที่โรงพยาบาล เรื่องนี้มีเหตุทั้งนั้นแหละ นอกจากพี่สาวลูกที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังมีพี่ชายของลูก ซึ่งเป็นลูกคนที่สองจากทั้งหมดเจ็ดคน อัธยาศัยพี่ชายคนนี้เป็นคนใจดีเนี่ยเหมือนพี่สาว รักน้องๆ สนใจธรรมะ การทำบุญ แต่ก็ทำทานบ้างเล็กน้อย แต่ประกอบอาชีพประมง สนใจธรรมะ ประกอบอาชีพประมง มันก็แปลกดี เอามาคนละเรื่องกันนะนะ ตอนลูกเป็นเด็กลูกประทับใจพี่ชายที่แสนดีคนนี้มากค่ะ เพราะพอพี่ชายกลับมาจากออกการออกเรือ ก็จะเรียกลูกเพื่อจะให้ตังกินขนม อืม เห็นไหม เนี่ยการให้นี่แหละจะประทับใจตลอดกาล ถ้าให้สิบบาท พี่เขาก็จะนั่งลง แล้วก็ ก็ให้ลูกกราบที่ตักเขาสิบครั้ง ครั้งละบาท อืม ลูกก็ประทับใจ คือพี่ชายจะสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตนให้ได้คุณธรรมตรงนี้ อืม จะสอนน้องมีวิธีสอนน้องน่ารักมากนะ ลูกประทับใจพี่ชายที่แสนดีคนนี้มากค่ะ เพราะว่าพี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายที่แสนดี ดีละบาท ถ้าดีละบาทนี่แสนดีดีเลย นี่สอนน้องให้หัดกราบ และพี่ก็ แบ่งปัน เอาเงินให้ไปกินขนม นี่ก็เป็นความประทับใจของน้องสาวเห็นไหมจ๊ะ แต่แล้ววันหนึ่ง พี่ชายได้ใช้ปืนยิงตัวเองตาย พี่ชายยิงตัวเองตาย แต่พี่สาวไม่ต้องยิงตัวเองตาย <laughs> มีผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยเหลือ อืม ให้เดินทางไปก่อน อืม โดยก่อนที่จะยิงตัวเอง ตาย พี่ชายก็ได้ไปหาพ่อและแม่บนห้องนอนตั้งแต่เช้าตรู่ สักพักหนึ่งก็ลงมาชั้นล่าง ตรงที่จอดรถยนต์ แล้วก็ใช้ปืนจ่อที่หัว ยิงตัวเองเสียชีวิตทันที ขณะอายุได้ สามสิบแปด ปี สามสิบแปด เลขดีเขาไว้เป็นมงคลชีวิต แต่ สามสิบแปด นี้ อืม ทำไมไปยิงตัวเองตาย เสียดายเลข สามสิบแปด จังเลย ทำไมมันมาพ้องกันได้
ก้าวหน้าต้องมาแต่ว่าไม่ได้สอบ
นี่ถ้าได้สอบทางก้าวหน้าเนี่ย จะไม่มีวันเอาปืนจ่อที่หัวเด็ดขาด เพราะฆ่าตัวตายร้ายกว่าฆ่าคนอื่น นี่ แล้วก็มาถึงเรื่องรางลูกเองบ้างแล้ว ลูกก็ได้เข้ามาปฏิบัติภารกิจหน้าที่ในวัดพระธรรมกายได้เกือบสิบปีแล้วค่ะ
สาธุ
อ้าวอ้าว เขตในอาเตรียมตัวให้ดีอาเขตใน ลูกจะขอเล่าเรื่องตื่นเต้น แล้วนะคะอืม เตรียมตัวให้ดี นี่ ครั้งหนึ่งในช่วงที่ลูกเป็นอาสาสมัครช่วยงานที่วัด ลูกมาช่วยที่ครัวยามา เป็นประจำในวันอาทิตย์ ลูกมาช่วยจัดเตรียมอาหารเพื่อถวายหลวงพ่อและคุณยาย ช่วยทำความสะอาดครัว กวาดถูพื้นล้างจานชามเก็บข้าวของ ซึ่งจะเห็นหลวงพ่อรับเจ้าภาพเป็นคุณยายรับเจ้าภาพ หลังจากหลวงพ่อและคุณยายรับเจ้าภาพเสร็จแล้ว ลูกก็จะคอยช่วยเก็บข้าวของต่อ ตรงไหนมีเพชรพลอยตกหล่นก็จะเก็บกวาดให้สะอาดจนเสร็จเรียบร้อย
สาธุ
ทุกครั้งที่มาช่วยงานในครัวยามานี้พอกลับไปหอพัก เป็นไง จะ ปลื้มมาก
จะอธิษฐาน
จะอธิษฐาน จะเหนื่อยมาก นอนหมดแรง เรียกว่าตั้งเกิดมาก็ไม่เคยทำงานเหนื่อยขนาดนี้ แต่ก็แปลกที่ลูกก็จะมาช่วยงานได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะสาธุทำอย่างนี้ก็ประมาณ สองสาม เดือนค่ะวันนี้ลูกปลื้มมากค่ะปลื้มไม่จบเลย หลังจากนั้นลูกก็ได้ไปฝึกงานในบริษัทยูคอม วันหนึ่งเมื่อเลิกงานแล้วลูกก็จะเดินทางกลับหอพักได้ข้ามถนนไปจนถึงเกาะกลางถนน ตอนนั้นลูกก็ไม่ได้มองซ้ายเลยว่ามีรถหรือไม่ ลูกก็ได้ก้าวขาไปแล้วหนึ่งข้าง แต่เหมือนมีคนผลักขึ้นมาที่เกาะกลางถนน และในเสี้ยววินาทีนั้นค่ะมีรถเก๋งวิ่งผ่านนะลูกไปอย่างรวดเร็ว โอ้อัศจรรย์ใจมากค่ะ เหมือนมีคนมาช่วยชีวิตไว้ไม่ฉะนั้นคงแหลกแล้วแป๋วไปแล้ว หรือไม่ก็นอนอ่านหนังสือพิมพ์ไปแล้วค่ะ เหตุการณ์นี้ทำให้โลกนึกไปถึงช่วงที่ได้ไปรับบุญอยู่ที่ครัวยามา พอโลกคิดคิดและคิดไปเองค่ะ ว่าคนที่ช่วยชีวิตลูกน่าจะเป็นคุณยายอาจารย์ อุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงช่วยชีวิตไว้ค่ะ เพราะลูกเคยทักคุณยาย เคยถูกคุณยายทักถามว่าเออเคยทักคุณยายว่าคุณยายแข็งแรงดีใช่ไหมคะ ตอนนั้นคุณยายไม่ได้ตอบอะไรแต่ถามลูกกลับว่าปีนี้อายุเท่าไหร่ ลูกตอบว่าสองสาม ยี่สิบสามปี แล้วคุณยายท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรอีกค่ะ ลูกก็เลยคิดไปว่าคุณยายจะช่วยแก้วิบากกรรมให้ พอหลังจากที่คุณยายถามอายุลูกได้ไม่นาน ลูกก็ เกือบไม่มีอายุให้คุณยายถามอีก เพราะเจอเหตุการณ์เฉียดตายที่ผ่านมาค่ะ นอกจากนี้ประมาณสองห้าสี่หกจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่ลูกกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัว ลูกก็เล่าให้แม่และพี่สาวฟังว่าลูกเป็น ซีส อืมซีสซีสไม่มีในโลก <laughs> หรือก้อนแข็งๆเล็กๆที่ฝ่ามือ คุณแม่และพี่สาวเป็นห่วงลูกมากกลัวว่าก้อนเนื้อนั้นจะกลายเป็นมะเร็ง คุณแม่และพี่ชายจึงพาลูกไปหาหลวงตา ขวน ซึ่งเป็นพระที่ครอบครัวลูกเคารพนับถือท่านมาก ท่านอยู่ที่วัดตะเคียนทองจังหวัดระยอง เมื่อไปถึงลูกก็นั่งรออยู่ข้างหน้าหลวงตา พร้อมกับพี่ชายที่ไปด้วย รออยู่นานหลวงตาก็ไม่พูดอะไรสักที พี่ชายจึงลุกขึ้นไปเดินเล่น แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาหลวงตา และพูดว่าหลวงตา หนูอยากรวย ไอ้ที่หนูอยากรวยก็เพราะว่าหนูอยากสวยค่ะ ถ้าหนูรวยหนูจะสวยให้ดู ไม่ต้องรวยก็สวยได้ ใช้ห้าหลึง ห้าหลึงก็ตึงทั้งชาติแล้ว นี่ ห้าหลึง สุหลึง อืมห้าหลึงห้าหลึง ตึงทั้งชาติแล้วมันอยู่ในครัว เออ ไม่ต้องรวยก็สวยได้ แต่อย่าใช้เกินห้าหลึงนะ ถ้าหกหลึงดึงลง <laughs> หลวงตาก็บอกว่าอย่าไปอยากรวยเลย ถ้าหนูรวย แล้วท่านก็ทำปากขมุบขมิบเหมือนพูดอยู่กับใครไม่ทราบ สักพักหนึ่งก็บอกผู้หญิงคนนั้นว่า เราน่ะมีกรรมกับยาย ยายของเขานะจ๊ะไม่ใช่คุณยายอาจารย์ของเรา ยายเราน่ะฆ่าไก่ไหว้ตรุษจีน ผู้หญิงคนนั้นก็พูดทันทีว่าใช่แล้ว <laughs> ใช่ค่ะหลวงตา <laughs> หนูน่ะ เป็นคนให้ยายฆ่าเอง ใช่แล้วเนี่ยลูกนั่งฟังแล้วก็ทึ่งนิดๆว่าหลวงตานี่ก็แม่นเหมือนกันนะ สักพักหลวงตาก็หันมาจ้องหน้าลูกอยู่นาน ปากก็ขมุบขมิบขมุบขมิบ เหมือนพูดกับใครอยู่ จนกระทั่งหลวงตาพูดกับลูกบอกว่าเราน่ะบุญมาก จะไม่ตายนะ เราจะไม่ตาย ลูกฟังแล้วก็ก็ยิ้มว่า ยิ้มในใจแหมหลวงตากับหนูแค่เด็กๆเพื่อนหนูที่วัดพระธรรมกายนะบุญมากกว่าหนูอีก และหลวงตาก็พูดอะไรต่อมาอีกซึ่งทำให้ลูกรู้สึกว่าหลวงตาพูดอะไรแปลกมาก จึงเรียบ รีบเรียกพี่ชายที่เดินเล่นให้รีบมาช่วยฟังเป็นสักขีพยาน พอพี่ชายไปถึงหลวงตาก็พูดว่าเราน่ะมีศักดิ์เป็นอาฉันนะ พูดอย่างนี้ซ้ำๆประมาณสามรอบ ลูกก็ทำหน้าเป็นงงค่ะ หลวงตาก็พูดอีกว่าเป็นชายาของจุดๆๆจำไม่ได้ค่ะ พระเจ้าอะไรก็ไม่ทราบ อ๋อ จะให้บอกไหมล่ะ <laughs> ลูกก็รู้สึกว่าหลวงตาพูดอะไรเนี่ย เหลือเชื่อซะเหลือเกิน แต่ทั้งแม่และพี่ชายก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น จนกระทั่งลูกต้องบอกกับหลวงตาว่าหลวงตาแล้วซีสหนูจะหายไหม หลวงตาก็พูดขมุบขมิบอีกนานพักหนึ่ง แล้วก็บอกให้ลูกเอาดอกมะลิตุมๆไปลนเปลวไฟ เปลวเทียน แล้วก็เอามาขยี้ที่ก้อนซีส เอาดอกมะลิตุมๆไปลนเปลวเทียนและเอามาขยี้ที่ก้อนซิส หลังจากที่ลูกกลับมาที่วัดพระธรรมกายลูกก็ลองทำตามที่หลวงตาบอก ด้วยความรู้สึกไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ก็ลองทำดู แปลกมากค่ะ ทำอยู่สามครั้ง หมดมะลิไปสามดอก ซีสก้อนนั้นหายไปเลย อ่าพอได้กลิ่นหอมแล้วก็เลยหลบใน หายไปเลยนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ลูกอัศจรรย์ใจค่ะ แม้ปัจจุบันมาดูที่ฝ่ามือแล้วก็ไม่มีร่องรอยก้อนซีสให้เห็น อีกเลย อืมแต่ปัจจุบันนี้ หลวงตาท่านไม่อยู่แล้วค่ะ เมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดท่านมรณภาพ เพราะฉะนั้นใครที่จะคิดไปหาท่านก็ก็ตามไปได้นะ ตามไปดูภาพถ่ายท่านที่วัดนี่แหละ นะ ตรงนั้นน่ะ <laughs> คำถาม พี่สาวคนที่สามทำกรรมใดมาจึงถูกโจรปล้นและ ถูกฆ่าตาย ขณะนี้อยู่ที่ภพภูมิใด มีข้อความฝากมาถึงพ่อแม่และลูกสาวของเขาหรือไม่คะ ในอดีตพี่สาวคนที่สามเคยประพฤติปฏิบัติธรรมใด ชาตินี้จึงมีอัธยาศัยรักในการถือปฏิบัติเกี่ยวกับการไม่รับประทานเนื้อสัตว์ และพี่สาวได้รับบุญจากการไม่รับประทานเนื้อสัตว์ด้วยหรือไม่ พี่ชายคนที่สองเสียใจในเรื่องใดจึงคิดฆ่าตัวตาย กรรมใดจึงทำให้พี่ชายฆ่าตัวตาย และเขาทำอย่างนี้เป็นชาติแรกหรือทำมาหลายชาติแล้ว และขณะนี้พี่ชายอยู่ในภพภูมิใด มีข้อความฝากมาถึงพ่อและแม่หรือไม่ พี่ชายคนที่สองและพี่สาวคนที่สามของลูกได้รับบุญที่ลูกได้อุทิศไปให้หรือไม่ และควรทำอย่างไรจึงจะทำให้พี่สาวและพี่ชายมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป กรรมหรือทิฏฐิใดจึงทำให้ครอบครัวลูกทุกคน ได้มาเป็นพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องกันในครอบครัวที่ประกอบอาชีพประมง มีฐานะดีพอสมควร และผลบุญใดในอดีตจึงทำให้ประกอบอาชีพประมงได้ร่ำรวย คุณแม่ของลูกเป็นโรคปวดเข่ามาก และพยายามหาหมอรักษามาหลายวิธีมากแต่ก็ไม่หายเดินก็ไม่ค่อยถนัด บางครั้งเป็นมากจนเดินไม่ได้ อาการนี้เกิดจากวิบากกรรมใด และควรทำอย่างไรคุณแม่ถึงจะหายปวดเข่าคะ คุณพ่อของลูกเป็นต้อลมที่ดวงตาหนึ่งข้าง เคยไปรับการผ่าตัดมา แต่แผลจากการผ่าตัดยังไม่ทันหาย คุณพ่อก็ลงไปในน้ำคลองทำให้ดวงตาอักเสบ ปัจจุบันดวงตาจึงอักเสบ ต้องไปหาหมอเป็นประจำ และหยอดตามมาเป็นปีแล้ว อาการนี้เกิดจากวิบากกรรมใด และควรทำอย่างไรดวงตาของคุณพ่อจึงจะหายคะ เหตุใดคุณพ่อของลูกจึงแอนตี้การมาสร้างบารมีในวัดของลูกมาก เวลาที่คุณแม่ฟังธรรมหรืออ่านหนังสือธรรมะที่ลูกส่งไปให้แม่คุณพ่อชอบพูดว่า พูดว่าอยู่เรื่อยๆจนถ้าคุณแม่ไม่อยากให้ลูกนำธรรมะไปที่บ้าน ลูกควรทำอย่างไรดีคะ เหตุการณ์ที่ลูกรอดตายจากการข้ามถนนแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ ก็มันไม่มีม้าไม่มีเรือนะ มีแต่รถนะ ที่ลูกรู้สึกเหมือนมีคนผลักขึ้นมาทั้งที่ก้าวเท้าลงไปแล้วเป็นเพราะมีใครมาช่วย ลูกผลัก มาช่วยลูกผลักลูกขึ้นมาหรือไม่ และเป็นอานุภาพของคุณยายที่ช่วยลูกหรือไม่คะ เรื่องราวลูกที่หลวงตาได้บอกไว้มีความเป็นจริงหรือไม่ ลูกเองในชาติอดีตได้สร้างบารมีในรูปแบบใด มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรบ้างคะ ครอบครัวลูกมีใครที่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้างหรือไม่คะ และลูกจะสามารถเป็นกัลยาณมิตรให้กับพี่น้องได้หรือไม่คะ จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
ถามหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ที่พี่สาวคนที่สามถูกโจรปล้นและฆ่าตาย เพราะกรรมในอดีต เคยทำงานอยู่ในหน่วยงานคุมขบวนสินค้า ได้เคยส่งข่าวให้โจรเมื่อขบวนคาราวานบรรทุกสินค้าที่มีค่ามากครั้งใด ให้โจรทราบเป็นสายให้โจร ทำให้โจรมาปล้นฆ่าเจ้าของแล้วก็ชิงเอาทรัพย์ไป วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะให้โดนบ้าง ตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวยสายวิทยาธร ในหมู่พวกที่นับถือลัทธิกินผัก ที่จริงมันก็ได้ไม่ผิดอะไรหรอกนะ ขอกินแล้วก็ ตั้งใจทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีก็เอา ของครูไม่อยากก็จะเป็นช่วงๆบางช่วงก็ผักล้วนๆบางช่วงก็ผสมผสานกัน กลมกลืนกันไป บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาในป่าหิมพานต์นะจ๊ะ ไปเป็นเทพธิดาสุดสวยสายสายวิทย์ เป็นเด็กวิทย์ เด็กวิทย์สายวิทย์ในหมู่พวกนับถือลัทธิกินผัก บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาในป่าหิมพานต์ป่าไม้สีทอง ได้ฝากข้อความมาบอกว่า สบายดี เขาสบายดีจ้ะ วันๆก็ท่องเที่ยวไปอยู่ในป่าไม้สีทอง เกินกินพืชผักผลไม้ในป่าเป็นอาหารจ้ะ โอ้ยอร่อยอร่อยทีเดียว อร่อยมาก พี่สาวคนที่สามมีอัธยาศัยไม่กินเนื้อสัตว์ถือมังสวิรัติเพราะ มีความคุ้นเคยในการนับถือความเชื่อแบบนี้มาหลายชาติ แปลว่าความเชื่อที่มันมามีตั้งยาวนานเลยไม่ใช่ของใหม่ นะจ๊ะ ก็เป็นกุศลบ้างโดยจิตคิดว่าไม่กินเนื้อสัตว์เพราะไม่ต้องการเบียดเบียนสัตว์จ้ะ จิตก็ผ่องใสระดับหนึ่ง แต่ว่าอย่างมากก็ มาอยู่ได้แค่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาสายวิทย์นั่นแหละ ในป่าหิมพานต์ดังกล่าวนี่แหละจ้ะ นี่เป็นเด็กวิทย์นี่ อย่างเรา ที่กินเนื้อนั่นแหละ เพราะเนื้อถ้าก็ทิ้งมันก็เน่า เราก็ไม่ได้สั่งเขาฆ่าไม่ได้เห็นเขาฆ่า แต่ว่าแทนที่จะให้มันเสียนั้นทาสสัตว์แต่ว่ากินทาสเสียทรัพย์แต่ไม่เสียศีลแล้วไม่ได้สั่งให้เขาฆ่าเนี่ย วิชาคนที่สองฆ่าตัวตายเพราะโรคซึมเศร้าซึ่งเป็นอาการทางจิตที่ย้ำคิด คิดว่าอยากตายฉันอยากตายเนี่ย นี่อยากตายอยากตายเนี่ย คล้ายๆเจ๊อยากตายอย่างนั้นแหละ โดยวิบากกรรมที่เคยฆ่าตัวตายโดยสาเหตุผิดหวังในชีวิต แล้วก็ดื่มน้ำเมาฆ่าตัวตายผังนี้ติดตามตัวมาส่งผลจ้ะ เคยฆ่าตัวตายมาแล้ว ตายแล้วก็นึกว่าจะพ้นทุกข์ ก็พ้นจากโลกมนุษย์จริงแต่ไป ถูกเจ้าหน้าที่พาไปเสวยทุกข์ต่อในยมโลก กำลังถูกบังคับให้ยิงตัวตาย ตามรสนิยมซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกข์ทรมานมาก นี่ถูกบังคับให้ยิงตัวเองตายเปี้ยงตายตายฟื้น เปี้ยงตายทรมานฟื้นขึ้นมาโดยวิบากกรรมที่ฆ่าตัวตายส่งผลจ้ะ เขายังไม่พ้นจากอารมณ์ที่อยากฆ่าตัวตาย ตอนนี้ ย้ำคิดย้ำทำอย่างนั้นอยู่จึงยังไม่มีอารมณ์ที่จะคิดถึงใครนอกจากเปรี้ยงตาย ทุกข์ทรมานมากนะ ตอนนี้ก็ฆ่าตัวตายซ้ำๆในยมโลกกันแหละทุกข์ทรมานมาก แต่พอฟื้นมันก็คิดอย่างนี้อีกเปรี้ยงทรมานไปอีก ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้บ่อยๆจ้ะ ครอบครัวลูกทุกคนได้มาเป็นพ่อแม่พี่น้องกันและมีอาชีพทำการประมง มีฐานะดีทั้งๆที่ทำการประมง ซึ่งเป็นมิจฉาชีวะเนี่ย เลี้ยงชีวิตเราด้วยชีวิตของผู้อื่น ที่เป็นอย่างนี้ได้เพราะในอดีตแต่ละคนทำทานมา แต่ก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรเลยเนี่ย อาจจะขอให้รวยอย่างเดียว เมื่อบุญส่งผลจึงเหมือนเรือที่ไร้หางเสือ คือทานส่งผลให้มีฐานะดีไม่ว่าจากอาชีพไหน แต่ว่าถูก เห็นไหม บาปอกุศล ผลักไปเลยมาสู่มิจฉาอาชีวะจ้ะ พี่ชายคนที่สองและพี่สาวคนที่สามก็ได้รับบุญที่ลูกอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วจ้ะ คาถาพี่ชายคนที่สองได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาที่ฆ่าตัวตายลงมาน้อยหนึ่ง ส่วนพี่สาวคนที่สามก็มีสภาพดีขึ้นทุกด้านจ้ะ อืม เป็นเมตตาที่ ปนโมหะเนี่ย ปนความหลง ที่ไปอยู่ป่าไม้สีทองนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้น คุณแม่ลูกปวดเข่ามากรักษาไม่หายหลายหมอ แต่บางครั้งก็เดินได้เพราะ กรรมในอดีตที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมได้มัดขาสัตว์เพื่อส่งค้าขายเป็นอาชีพ มาส่งผลมัด ขาสัตว์เพื่อส่งค้าขาย ทำให้ ขาเป็นอย่างนี้ จะแก้ไขให้สร้างบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา ให้มากๆแล้วทิศบุญกุศลให้สัตว์ทั้งหลายที่เราไปเบียดเบียนไว้บ่อยๆจ้า มัดขาสัตว์เขา เราคิดเอาเองว่าเออสัตว์นี้ สร้างมาเกิดมาเพื่อให้เราฆ่า ให้เรากินไอ้นี่เราว่าเองเออเอง เห็นสัตว์ร้องไห้ก็บอกมันดีใจ คนจะกินน่ะมันก็ว่ามันก็มีเหตุผลนะเนาะ คุณพ่อลูกดวงตาเป็นต้อลมถึงข้างรักษายังไม่หายเพราะ กรรมในอดีตตอนเป็นวัยรุ่นน่ะได้เล่นแกล้งกับเพื่อน โดยทรายโดยเอาทรายปาใส่หน้าจนเข้าดวงตาเพื่อนทำให้ดวงตาอักเสบ ที่จริงก็ไปเล่นกันระหว่างเพื่อนกับเพื่อนไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ก็สนุกสนุกตามภาษาวัยรุ่น ไม่น่าจะมีวิบากเลย แต่กฎแห่งการกระทำ law of karma เนี่ยอยู่เหนือกฎเกณฑ์ทั้งผองทั้งหมด สรรพสัตว์ทั้งหลายในวัฏฏะเนี่ย การมาพบรูปภพรูปภพ ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรเนี่ย ต้องล้วนอยู่ ภายใต้ law of karma กฎแห่งกรรมเพราะผู้ออกกฎแห่งกรรมที่เซตโปรแกรมนี้เขามีอานุภาพมาก ยังไม่มีใครไปรู้ไปเห็นก็เลยเนี่ยเพราะเขาเอาอวิชชาเนี่ยร้อยไส้มาเลยเนี่ย ร้อยตั้งแต่นู่น กายมนุษย์หยาบเรื่อยกายมนุษย์ละเอียดกายที่พรหมรูปพรหมเรื่อยๆไปถึงนู่นกายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคาพระนาคามีลอยไปถึงตรงนั้น แต่ลอยกายพระอรหัตผลไม่ได้ ลอยตรงกลาง เหมือนแก่นของต้นไม้นะ มีแก่นมีกระพี้มีเปลือกมันจะหลายหลายชั้น แต่อวิชชาจะไส้ใน ดังนั้นก็สังโยชน์หุ้มข้างนอกออกมาหน่อย แล้วก็ลงมากิเลสกิเลสที่หยาบกว่า กามราคานุสัยวิติกานุสัยวิชานุสัยไล่เรื่อยมาเลยเนี่ย กิเลสในตระกูลโลภะโทสะโมหะก็หุ้มมาเหมือนเปลือก น่าศึกษาเนาะ จะแก้ไขท่านสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ถวายยายารักษาโรคแด่พระภิกษุสามเณรและอธิษฐานจิตให้ไปตัดรอนวิบากกรรมไม่ช้าก็หายได้จ้ะ คุณพ่อแอนตี้ในการมาสร้างบารมีที่วัดของลูกมาก อีกทั้งเวลาที่คุณแม่ฟังธรรมะหรืออ่านหนังสือธรรมะท่านชอบพูดว่าเรื่อยเลยเพราะ ท่านหวงลูกสาวท่าน ทำไม่อยากให้ลูกสาวมาอยู่วัด แต่ไปอยู่คนอื่นได้ ห้ามอยู่วัด จึงรับไม่ได้ที่ลูกสาวมาอยู่วัด จึงมีอคติในทุกเรื่อง แม้เรื่องที่จัดหนังสือธรรมะให้แม่อ่านหรือแม่ฟังธรรมะจ้ะ ก็ให้ลูกทำบุญทุกครั้งแล้วอธิษฐานจิตไปก่อนตอนนี้พอพูดอะไรเดี๋ยวท่านจะหาไม่ต้องมาสอนพ่อเอามันจะยุ่งกัน เพราะนั้นเราก็อธิษฐานจิตก่อน นะจ๊ะทำบุญก็ใส่ชื่อท่าน อธิษฐานจิตให้คุณพ่อท่านมีจิตใจน้อมมาในทางธรรมะ และไม่ขัดในการสร้างบารมีของตัวลูกและคุณแม่อย่างนี้ไปก่อนจะทำอย่างนี้ไปก่อน ไม่ใช่ถือโอกาสกลับไปอยู่บ้านเลยนะ เพราะว่าเดินมาถูกทางแล้วลูกตัดสินใจถูกแล้ว แต่ลูกรอดตายจากการข้ามถนนเหมือนมีคนผลักขึ้นมาทั้งนั้นที่ก้าวขาลง เพราะบุญที่สร้างมากับหมู่คณะและมหาปูชนียาจารย์มาส่งผลจ้ะ
สา
เรื่องราวลูกที่หลวงตาท่านนั้นกล่าวเอาไว้ก็อย่าเอามาเป็นอารมณ์เลย เพราะเป็นเรื่อง ของ สายวิทย์ อาจารย์เป็นวิชาของสายวิทย์ วิทยาธรจ้า พุทธดอนที่ผ่านมาลูกเป็นกุลธิดา ไม่ได้เป็นชายาของใคร ที่ปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์เพราะเบื่อเบื่อเบื่อการครองเรือนเบื่อสุดขีด แต่มาเป็นกองเสบียงของหมู่คณะ แล้วก็อธิษฐานจิตว่าภพชาติต่อไปให้ได้ประพฤติพรหมจรรย์ แล้วก็ให้ได้มาสร้างบารมีอยู่ในเขตใน ชาตินี้ลูกก็สมปรารถนาแล้วไงล่ะจ๊ะ มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงดวงใสๆองค์พระใสๆประคองตัวกลับดุสิตบุรีได้ แล้วก็ลงมาสร้างบารมีได้สองรอบจ้ะ
สา
ขอย้ำขอย้ำ ไม่ได้เคยเป็นชายาของใคร ครอบครัวของลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงประเภทตามอารมณ์ไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาธรรมะอย่างจริงจัง จึงทำให้การเข้าใจธรรมะน้อยดังนั้นบางชาติ ก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันแถมมีอคติกับวัดด้วยจ้ะ ดังนั้นในตอนนี้ลูกสร้างบารมีไปแล้วก็ให้นึกถึงบุญทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตให้โปรดพี่น้องได้ และลูกก็ค่อยๆเป็นกัลยาณมิตรให้ทีละคน อย่าเพิ่งไปโปรดเป็นทีมนะ เอาทีละคนดูคนไหนที่โปรดได้ก่อน นี่ดูใครอินทรีย์แก่แล้วก็เอาตรงนั้นผลไม้สุกแล้ว ใกล้งอมแล้วก็เอาตรงนั้นก่อนด้วยใจที่ใสและเยือกเย็นจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
สา